เป็นปะวะ
มันยังอยู่ข้างบ้านอยู่ป่ะพี่จะได้เอาระเบิดไปหย่อน
ไม่รู้มันวิ่งไปไหนไม่รู้เสียงหายไปละ
ไอ้รู้ไอ้ตัว Barrett แม่งอยู่
เอาเครื่องบินระเบิด
อยู่พี่อยู่ อยู่ปะวะเออใช่ใช่อยู่
เฮ้ย
อยู่
อยู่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 
ข้างข้างกูเลย
ดูจอ ผมดูจอผมดูจอผมดูจอผมอยู่ตรงไอ้ประตูเออนั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
เห็นแล้วเห็นตัวแล้วไม่ตายมันหนี
มันตายแล้วปะ
เฮ้ยมัน
ระเบิดได้มันยิงจากไหน
เมื่อกี้สี่ใช่ป่ะอันนี้ห้า ตั้งละห้า
เนี่ยตั้งละตั้งละ
เอาไปตั้งอันไหนคนละอันแล้วก็แบบ
เฮ้ยมันเห็นกูเหรอวะ
อ๋อไม่มันเครื่องบินยิง Barrett
เอามันยิงไป
ยิงเป็นรัวรัวเป็นแม็กเลยเฮีย
แขนจัดไอ้เหี้ยสงสัยแม่งแขนจัดเลยไอ้เหี้ย
ไหนอิจฉา น่าจะอิจฉาเราแหละที่ได้ปืนอะ ความไวเป็นของปีศาจเว้ยไอ้สัส
มึงยิ้มเป็นแคนาเรียหรือไงไอ้เหี้ย
แล้วมึงไปทำอะไรปืนวะมึงไปดอยปืนมาเหรอ
ไม่นะเอ๊ะไม่รู้ไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงเหงาว่าเห็นว่าเราอยู่ใกล้สนามบินดียิงกิจกรรมเสร็จฟิวค้าง
มันอยาก
ยิงลิงเราไม่ตาย
มันอยากเป็นจีจีไง ตัวแทนจีจีอะจีจีสาขาสอง
เอ้าไอ้เหี้ยตายตายตาย
อ้าวเฮีย
ไอ้ตัวยิง Barrett ตายไอ้เหี้ย
ศพมันร่วง
อะไรพี่ทำอะไร